อ้ายละหลงมักน้องลาเอ้ย การกองกันนิกา อีหลาผู้ดวงมาลาหลากหลายแมงมากะมาล้อม เหลียวเบิ่งทางอ้ายเพียรถนอมแนมเฝ้าอยากหมายเศร้าจังได้จอด คึดต่อยอดหยาบสร้อยพมรน้อยกะจังได้ตอมนี่แล้ว ลา เพิ่นหากมาเล่าล้อมขวมเขตดอกดวงสีเนาะ ดวงมาลีอีหลางามใสอยู่ในดอกกลางกัน อ้ายละสุดกะสันจิตกะโอแนวโตมันเสื่อต่ำ มันละบ่สมคำคาหล่นเพียงบินหมุนดอกสวนสนเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งบินไปหลีกกะบ่พ้น วนแหวกตาดางบัดนี้ โอ้ย หากแต่ข้างข้อติด คิดหาแต่ทางมุม อ้ายก็เลยว่าแถถลำลม ย้อนหมายดมดอกดวงดอก เที่ยวหาซอกปองเขามาลาเจ้าให้สวงใจในเด้มื้อนี้ จำไว้เด้อ สัญญาให้ไว้ก่อนสิถิ่มกันนั่นน่ะ
ทำตามสัญญา อ้ายจากบ้านนาไปหาขายแรง เก็บเงินเพื่อสิไปแต่ง เป็นเขยไฟแรงที่สัญญาไว้ ยามฮอดหน้าหนาว อ้ายได้ยินข่าวว่าน้องมีไผ นั่งกอดกันบนรถคันใหญ่ หอมแก้มกันไป บ่จำสัญญา
อ้ายละหลงมักน้องลาเอ้ย การกองกันนิกา